สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมากิน ไส้อ่อนเนาะนะครับผมแต่ก็ไม่รู้มันเป็นไส้อ่อนหรือไส้ตันแน่นะคือสั่งเขาว่ามันเป็นไส้อ่อนเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าวันนั้นผมซื้อมามัน เอ๊ะมันเล็กๆนะหรือว่ามันเริ่มจะแบบเหมือนจะแก่ๆแล้วป่ะมันก็เลย ใหญ่นิดนึงนะครับผมโอเคก็ เดี๋ยว นะครับวันนี้ก็จะมากินยั่วนะครับผมให้ดู <laughs> นะครับประมาณนี้เลยเพิ่งย่างมาแล้วร้อนเลยนะครับ ยังร้อนอยู่เลยเนี่ย หอมนะครับผม นี่ไง ย่างเองนะครับกับมือ นะครับผม นี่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 หั่นกันเลยปั๊บนี่นะครับกรรไกรตัดเอาเลยนะ อืม แต่ผมมีความรู้สึกว่า วันนี้มันจะเหนียว เหนียวเป็นพิเศษเลยนะ อืม มันเหนียวแบบกว่าทุกวันอะลองชิ้นอื่นดูมั่งเผื่อมันไม่ค่อยสุกนะครับ อืม เหนียวนะแต่ว่าอร่อยนะครับผม ความรู้สึกคือมัน มันเหนียวนะอืมเหนียวกว่าทุกวัน น้ำอารมณ์ซะหน่อยนะ <laughs> อันนี้รู้กันนะรู้กันนะโอเค อืม แก้เลี่ยนนะไม่ใช่อะไรหรอก ที่จริงผมก็ไม่กินหรอกนะ แต่ช่วงนี้ก็แบบ แก้เลี่ยนสักหน่อยนะครับผม อืม สดชื่นนะครับผม ได้เลยได้เลย โคตรเข้ากันนะครับผม อืม เดี๋ยวนี้ก็มากินหลังรถทุกวันเลยนะ กินบนสปอยเลอร์นะ <laughs> เพราะมันมันง่ายไงมันง่าย ผมไม่ชอบถ่ายข้างในบ้านแล้วอ่ะมันดูอึดอัด อืม เดี๋ยววันหลังจะไปลองถ่ายข้ามริมน้ำแล้วกัน อ่างเก็บน้ำอะไรเงี้ยเนาะ อืม ไม่นิดนึงนะ <laughs> ก็จะมีรถวิ่งผ่านหน่อยเนาะ อือหือ คือนี้มันใหญ่เหนียวมาก เหมือนมันเริ่ม เริ่ม เริ่มแก่แล้วอะนะครับผม ตัดเงียบๆเชียบๆอืม ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ ที่จริงอะที่ไม่ไหม้เราไม่กินก็ได้นะเราตัดออกก็ได้นะครับเนี่ย อืม แบบนี้นะครับ แต่ถ้ากินมันก็ได้อรรถรสดีนะอืมเห็นไหมตัดไม่ไหม้ออกนะครับแค่นี้ก็ไม่ไหม้ละ ตกลงมันไม่ไหม้หรือไม่ไหม้ มันมันเหมือนว่าไม่ไหม้กับไม่ไหม้ เออมันได้หมดเลยอะ ยอด ต้องจัดแล้วครับผม ไปเพิ่มความอ้วนด่วน <laughs> ชิ้นนี้ยังร้อนอยู่เลย สดชื่น มันแก้เลี่ยนได้ดีเลยนะ ที่ปิดไว้นี่ไม่ใช่อะไรนะ เขาห้ามเปิดเผยนะครับผม มันจะเหมือนการโฆษณาเนาะ การโฆษณาของเขา เราอาจจะถ้าเกิดมีคนไปแจ้งอะไรเงี้ยเราอาจจะโดนได้แต่ถ้าเราปิดอย่างเงี้ยเราไม่เป็นไรนะ อืม ชิ้นนี้อร่อย เป็นบางชิ้นนะครับที่มันจะแบบ มีความรู้สึกที่มันเหนียว ถ้าเราไม่กินที่ไหม้เนาะเราก็ตัดออกไป มันย่างนะครับผม อืม อืม เพิ่มความอ้วนทุกวัน สุดยอด นะครับผมก็ถ้าชื่นชอบเนาะอย่าลืม กดไลค์นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับเพราะเพราะว่าจะได้แบบ อืมมีคนดูเยอะนะผมก็ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเนาะ ก็ ถามว่าช่องจีนผมมีรายได้ไหม อ่าผมเปิดรายได้ได้แล้วนะก็เปิดได้มานานแล้วนะครับแต่ผมหยุดทำไปนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ยอดวิวอ่ะ เออผมพูดได้เลยว่า รายได้เนี่ย ไม่พออาหารมื้อนึง นะครับผมพูดแค่นี้แหละได้ไม่พอที่ผมทำคลิปคลิปนึงนะอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับผมเพราะว่า มันไม่ใช่ช่องที่ดังนะครับผม เฉลย โอเคครับก็ ขอบคุณมากๆครับที่ <coughs> เลยได้นะ เลยเพราะอันนี้แหละนะครับผมอดไม่อยู่ อืม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอห้าแบบมีคนดูก็ จะมีกำลังใจในการทำต่อไปแล้วเนาะไม่ต้อง ได้เงินหรอกนะครับผมได้เงินก็ดีนะครับจะได้เอา มาใช้จ่ายนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ